Good morning อุ้ยมีเสียงเท้า โหกูไม่น่าไปจอดเลยว่ะ ไอ้ไม่ตายเหรอ drop shot แล้วจ้ะหนู drop shot เหรอ
ปี
เรียบร้อย
สวยครับ
เฮ้ยอันนี้อีกคนหนึ่งยังอยู่ปะเนี่ยหรือว่าไปแล้วอ่ะ
แต่อีกคนนึงครับเดอะเบอร์สอง
อ๋อเออสาวบอกว่ากูรอมอุ้ยอุ้ยเชี่ย โอ้โหมึงกูไม่น่าออกมาเลย
<laughs> แล้วมุมเดิมเลย
ผมน่าจะอยู่ในบ้านว่ะ ช็อตนี้น็อกหนึ่งครับ
เน้นๆ
โอ้โห สมสมอะไรวะน่ะสมสมหมีสมหมี
หมดเลย
ถ้าสมหมีก็โดนระเบิดพี่ไปตีโนไอ้หนุ่ม
ใครที่อยากดูกล้วยไลฟ์สตรีมสดมาดูได้ที่เพจ EZkkr ใน Facebook เลยนะ และอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กล้วยด้วยนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนสวัสดีครับเพื่อนตรงไหนกันครับ
โอเคครับผม
มีมีมีที่ประจำไหม
ก็ไม่มีครับ
ผมขอลงโพชิงกิได้ไหม
ลงเลย
โอเค
<laughs>
เหมือนจะเห็นคนหนึ่งปะนี่บอทปะเนี่ยไม่น่าใช่บอทเพราะว่าเขาลงเร็วอยู่เหมือนกันเพื่อนลุมได้ปะได้ปืนแล้วใส่นะ
ลุมเลย นี่ไงมันมีอยู่ตรงนี้
Watch out!
อีกสองตัว
โอ้โหเฮียไม่มีปืนสงสัยน่าจะเป็นเขาลุมเราแล้วล่ะ เฮ้ยไม่มีปืนโอ้ my god โอเคเพื่อนผมเจอปืนละ เพื่อนพร้อมยัง
ไม่มีเกาะครับ
เฮ้ยใครมันยิงอะไรวะมันยิงอะไรวะ ข้างบนเหรอเฮ้ย
ยิงออกมาแล้ว วางนะเพื่อน
อืม
เพื่อนมันก็อยู่ฝั่งนั้นนะ
เรียบร้อยไม่เก่งครับเน้นลุมครับหนูอ๋อ ไปเพื่อน เพื่อนเข้าหัวไปคนหนึ่งครับ สวย สวยมากสวยมากสวยมาก อยู่หลังรถคันสองคนเลยเพื่อน น้องหนึ่งครับ ยังน็อกอยู่นะเพื่อนนอนเลยนะ ผมไม่มีกระสุนเอ้ย เพื่อนระวัง โอเคชุบชุบก่อนนะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอผมดูคนให้อยู่ตรงไหนอะเพื่อนที่เพื่อนเห็นอะ
อยู่บ้านผมตัวหนึ่งแต่อยู่ตรงนั้นอีกตัวหนึ่ง
อ้าวชุบ
ใจคานมาเหรอ
อ้าวยังอ๋อยังไม่ชุบเหรอ
ยัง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 
อ้าวผมนึกว่าชุบอยู่ ไป เพื่อนได้ไปเพื่อนมันมีหมอกอยู่ไม่ต้องห่วง
ยิงก่อนยิงก่อน
ผมเจอแล้วอยู่บ้านนี้
Enemies ahead!
ชุบไปชุบไป เอ้า ตรงนั้นก็มีเหรอ
ใช่ใช่
เอ้าผมนึกว่าเหลือคนเดียว
จุบคนหนึ่ง
ชุบไปชุบไปผมเล่นให้ เพื่อนออกไปข้างนอกเพื่อนคนหนึ่ง
วิ่งไปแล้ว
น็อกน็อกน็อก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นั่นแหละอยู่ข้างนั้น
มีคนอยู่ตรงหินอีก <laughs> อะไรวะเนี่ยหินตรงนี้มันตายเลย ตาเอ๋ ตาเอ๋ <laughs> ตาเอ๋หลานตาหนูน้อยแหม นอนเนียนชนะหนู <laughs> เพื่อนมีใครมีเจอ scope บ้างไหมครับ
Watch out!
หืม
มีตัวอยู่ตัวนะ
เจอคนเหรอ โอเคโอเคของกำลังไป
อยู่หลังโบสถ์
หลังโบสถ์ใช่ไหม ตอนนี้ผมมีผมมีแต่ red dot อะมีใครแบบมี scope เหลือปะ
มีแต่โฮโล
<laughs> โอเคโอเคไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ายก็มีนี่ แปลว่าไม่น่าใช่คนเดียวละ น้องหนึ่งครับ ซ้ำนะคนเมื่อกี้ เฮ้ย
เอาแล้ว
Marked a location.
มี
อืม ชุบได้ไหม ผมปาทงไปให้ อยู่ตรงไหนนะเพื่อน
Marked a location.
สวย
โอ้โหเอ็มสองสี่
เพื่อนเขาเมื่อกี้มันน็อกนะเขาน่าจะไปชุบเพื่อนอยู่
ใช่ใช่
ฝากหน่อยฝากหน่อย
เขาอยู่ข้างล่างไอ้ตัวเนี้ย
อยู่ตรงชุบเพื่อนอยู่ครับชุบเพื่อนอยู่อยู่ตรงอันนี้นะเขาเรียกว่าอะไรวะไอ้ที่กรรมการมันเป่าปิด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 อ่ะ
อ่า ผมเนตไปนะ
บ้านที่สองคนครับ
Enemies ahead!
สวยเพื่อน
อือหือสองตัวเลย
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ
<laughs> เอ๊ะแล้ว
เอ๊ะ
Marked a location.
เอ๊ะเอ๊ะ
เดี๋ยวตีเอามัน
Marked a location.
สวย
ซ้อนกันเลยเป็นสองกระโดดไปเมื่อกี้
ต้องบอกทีที่ว่าผมเหลือคนเดียวเหรอ
ใช่ครับ
เพื่อนว่าผมจะรอดไหม
รอดรอด ต้องรอด สวยงาม
สวยเลย สวยเลยไหมล่ะ <laughs> เพื่อนมันมาทิ้งผมอย่างนี้ล่ะ
<laughs>
เพื่อน โอ้ my god อันนี้เพื่อนอยู่ครบสี่คนเหรอครับ หรือว่าหรือว่าไปหมดแล้ว
น่าจะยังอยู่ครบนะครับ
โอ้โห อันนี้คือแผนกแผนกให้กำลังใจหรือว่าแผนกซ้ำเติมครับ
ให้กำลังใจครับ
<laughs> อ๋อให้กำลังใจเหรอ โอเคได้ ผมจะพยายามให้ถึงที่สุด เอ้า เหลือเก้าคนเองเหรอ ทำไมเหลือเก้าคนเองอ่ะ ไม่น่ามีใครดักมั้งใช่ไหม
ไม่น่ามี
แต่ว่าตอนนี้ผมจะเข้าวงทันปะวะ วงหูเพื่อนดูวงดิ
<laughs> วงอย่างใหญ่
เออ เหลือเก้าคนเองว่ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คนไทยยิงหมด
ผมเจอโปรหรือเปล่าดีกว่า
<laughs>
<laughs> ผมเจอโปรหรือเปล่าดิ ไปแล้ว เพื่อนว่าตรงไหนมีคนครับ
ผมว่าก็น่าจะขี่วนหาแล้วแหละ
ได้ เพื่อเพื่อนผมได้เสมอเลยครับ เดี๋ยวผมหาคนให้ ไหนอะอะได้ ไอ้หนู ไอ้หนุ่ม ไม่เอาแล้วไอ้ดอบอะเอามึงนี่แหละมา มาดิอ้าวขอโทษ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 โอ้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 
ตกรถเลยนะ
โอ้โอ้โอ้ my god โอ้ย คือหิวครับ หิวจัดจัดยาไม่ต้องครับจังหวะนี้ ปั๊มผมก็ได้วะ เดี๋ยวจะตายเอา
ยกคนขึ้นแล้ว
<laughs> เออขายไก่ย่างครับ ผมว่าผมเจอตี้เต็มไม่แน่เลยว่ะ
บางทีจะผ่านบ้านนี้อาจจะเจอก็ได้นะ
เออ ฮัลโหล Good morning อุ้ยมีเสียงเท้า แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ตามได้หรือเปล่า <laughs> ไอ้ไม่ตายเหรอ drop shot เหรอจ้าหนู drop shot เหรอ
ทีหนึ่งครับไม่ได้ทีหนึ่ง
เรียบร้อย
สวยครับแงตี้หนึ่งเต็มเต็ม
น่าจะสายแคมป์ครับน่าจะยังไม่หาเราหรอกเฮ้ยอันนี้ อีกคนหนึ่งยังอยู่ปะเนี่ย หรือว่าไปแล้วอ่ะ
เหลืออีกคนนึงครับเหลือเบอร์สอง
อ๋อเออสาวบอกว่ากูรอมอุ้ยอุ้ยเชี่ย โอ้โห
<laughs>
มึงกูไม่น่าออกมาเลย ไอ้เชี่ยนะ
มุมเดิมเลย
ผมน่าจะอยู่ในบ้านว่ะ ช็อตนี้น็อกหนึ่งครับ
เน้น
โอ้โห สมสมอะไรมันอ่ะสมสมหมีสมหมี
ๆหมดเลย
ถ้าสมหมีก็โดนระเบิดพี่ไปตีหนูไอ้หนุ่มได้เวลาของเราละหาคนดีกว่าคือที่สองที่หนึ่งผมที่ผมก็ไม่ผมก็พอใจละ มามามาหาคนดีกว่า
น่าจะอยู่ในวง
ไอ้วันนั้นก็จะงงเอ้ยโดนระเบิดได้ไงวะ กันบางทีเราระเบิดผมมันเป็นแบบว่า จี พี เอส อะครับ ผมว่านะน่าจะแคมป์อยู่ในบ้านนี้ เพื่อนทางขวาได้ยินเสียงไหม
<laughs> ได้ยินครับ
ไอ้เชี่ย
<laughs>
โอ้ ขอโทษ ขอโทษจ้าระเบิดมาอย่าระเบิดรถกูขอร้องละ อ้าวมันรถไม่เป็นไรเลยวะ โอ้ยรถเหล็กวะเนี่ย <laughs> ไปแล้ว เฮ้ย ที่เราคุยกันไว้ไง
รู้แล้วมั้ง
ที่เราคุยกันไว้ไง
<laughs>
โบ๊ะนะโบ๊ะอย่าออกมาครับอุ้ย
ถืออะไรไว้นะ
เจ็บนะเจ็บนะไว้ ไปแล้วกูชาร์จดีกว่า โอ้โหคือแบบ โอ้เพื่อนโอ้เพื่อนเป็นไงเพื่อนผมเป็นไงครับเพื่อนพูดไปสิเพื่อนเพื่อนทั้งสองคนแผนกแผนกให้กำลังใจพูดไปสิครับ พูดไปสิ
แผนกให้กำลังใจครับ
เออพูดไปสิว่าผมทำยังไงโอ้โห โอ้ ไปสวยสวยเพื่อน thank you ที่มาแบ่งนะครับผม
ครับผม
จุ๊บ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 
ถ้าหากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ